เพชรไม่เห็นอีกอะ มีอยู่สองร้อยสิบห้าเพชร กดไปตรงอันนี้ สี่เหลี่ยม ก็จะมีรูปขึ้นมาก็เก็บไว้สีชมพู จะซื้อสีชมพูมา ว้าย เล่นเซียนเหมือนเรียนมา โทษเทพี่เซียนนะพี่เล่นมาตั้งแต่โรบอก ฉันเล่นมานานเลยโรบอก ก็ไปดูใน ติ๊กต็อก เราว่าเราเล่นมากี่ปี โอ้หน้านี้เราโคตรหัวร้อนเลย เราจะพยายามเข้า โอ้ยแป๊บหนึ่งคัน เพราะอาชีพมันต้องมีนู่นนี่นั่นอะไรกันไม่รู้ อุปสงค์หลายจุดประสงค์ วิผ่านถอย หน้านี้เราไม่ตายปกติตายประมาณ สาม ไปประมาณเกือบสิบรอบบางที เราก็ไม่ค่อยเก่งสักว้าย เกาะตรงไหนไม่เกาะกดตรงนี้ อุ้ย เฉียวตกไปแล้วไหมล่ะ อุ้ยใจเย็น เป็นไงเราเก่ง พูดสิว่าฉันเก่ง ว้าย เราอาจจะได้ยินเสียงอย่างอื่นแทรกซ้อน เพราะว่าเราอัดอยู่ในบ้าน แล้วก็มีเด็กข้างบ้าน เสียงดัง กรี๊ดบางทีนี่กรี๊ดแบบ <sighs> อุ้ยเราไม่ตายปกติเราด่าน เราตายด่านนี้ทุกรอบ นี่ด่านนี้นี่แหละเราชอบ เออ ขึ้นไม่ได้ ด่านนี้ฉันไม่เคยตก อุ้ยข้ามมาได้ เป็นครั้งแรก นี่เป็นครั้งแรกโอ้โห นี่ฉันก็ชอบด่านนี้ มันมีทั้งสีขาวกับสีดำ เฮ้ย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  เฮ้ย หนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง สวยเมื่อยมือ โอเค เอาไหว วู้เกือบหล่นไปแล้วปะล่ะ ว้าย แป๊บหนึ่งนะ กดไม่ติด ต้องชิคกระโดด ก่อนแป๊บหนึ่ง โอเค บางทีเราก็กดผิดปุ่ม โอ้ย นี่แหละด่านนี้นี่แหละ ตกบ่อยที่สุด ด่านยากมากเอาตรงๆ เห็นไหม คือด่านมันยาก พูดตรงๆเลยคือด่านมันยากจริงอะ คือแบบ คือแบบเล่นกับนิชาทีนี่คือแบบมีกรีดกัดเลยอะ คือแบบโคตรโหดอะ มันมีหลุมด้วยนะทุกคน เนี่ยเห็นไหมหลุม ตกทีก็คือต้องตายอย่างเดียว เราเคยผ่านด่านนี้ด้วยแหละ ด่านนี้ด่านสิบหก จับจังหวะดีๆ ถ้าจับจังหวะดีๆมันก็จะไปเลย ไปง่าย พยายามจับจังหวะให้ได้ พยายามเล็งอะ ฮึบ เล็งว่าจะไปตรงไหนแล้วเราก็ต้องไปจุดนั้นให้ได้ เห็นไหมแล้วเราก็จะไม่ตก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า โอเค โอเค ทำไมเขาต้องสร้างอย่างนี้ด้วยนะ คือก็ไม่เข้าใจคนสร้างเหมือนกันนะ คือเราก็ไม่เข้าใจคนสร้างอย่างหนึ่ง ทำเพื่ออะไร โอเค ว้าว มองไม่เห็น ตอนนี้เราอยู่ด่านที่ ที่เท่าไหร่ เอ่อ สิบเจ็ด นี่ไปไงต่อ เออ ฮึบชึบ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ อันนี้ฉัน ฉันเคยตายไหมฉันเคย ฉันเคย ฉันเคย ทุกคนพูดสิว่าฉันเก่ง เห็นไหม เราผ่านมาง่ายๆ อืม ชิวๆ ตายไม่กี่รอบ ดูสิเวลาเรา ถ้าพอถึง ถึง หนึ่งพัน ดูดิ ถ้าหนึ่งพันเราจะถึงด่านไหน ดูเวลาด้วยนะทุกคน ว่าใกล้จะถึงแล้วนะ ว่ามันเสียเวลาตายไง ตายแล้วมันเกิดไม่เกิดเกิดช้า ด่านเงิน ด่านเงินเจาะวิมีประกายด้วย ประกายประเอาเอาจริงดิประกายดูเงินดูดิ ก็คือแบบเราเล่นผ่านโดยที่น้องเราก็ไม่ได้รู้อะไรเพราะน้องเราก็ไม่ได้ดูช่องเรา เพราะเราก็เก่ง เก่งในคอม คนดีผมเก่งในคอมครับอืม ไว้ โอเค เอาง่ายไหมเราเล่นในเราเล่นในโทรศัพท์ไม่สะดวกอะ คือเราเล่นในคอมเราจะแบบอันนี้มากกว่า สะดวกกว่า เล่นในคอมคือยากกว่าเอาจริง เล่นแบบกระโดดเราอย่างนี้เล่นไม่ได้ ว้ายอะไรจะถึงอยู่ละ สองพันมันจะตกที่ตรงไหนดูหน่อยเด้ สองพันมันจะตก อันนี้ขึ้นดีๆนะถ้าขึ้นไม่ดีมีโอกาสตกสูง โอเค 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 ผมพูดโอเคไว้ก่อน ว้าว นี่คืออะไร ไม่เห็นมีอะไรเลย อ๋อ fresh โอเคโอเค ฮึบ ชึบ ฮึบ ฮึบโอเค อุ้ย เลยเฉยเลย โอ้ย เปลี่ยนท่านั่ง เปลี่ยนท่านั่งก่อน รู้สึกกางเกงยีน มันก็ไม่ค่อยสะดวก เรามองไม่เห็นเลยเนี่ย เรามองเห็นแต่โทรศัพท์ เราใช้โทรศัพท์เป็นการถ่ายทำ มาโดยตลอด ฮึบ โอเค เห็น ด่านนั้นละ โอเค อุ้ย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  คอมเริ่มค้างแล้ว คอมเริ่มค้างแล้ว คีย์บอร์ดดิ ฮึบ โอเค โอ้ย โอเค โอ้ย คีย์บอร์ด แหม เราจะหยุดทำไมเนี่ย เนี่ย แหมที่นี้ใช้งานได้ แหมที่กระโดดตะเกียบไม่ใช้งานไม่ได้ เก็บแรงตอนไหนไม่เก็บ โอเค หลัก โอ้ย มองไม่เห็นน่ะ มองไม่เห็นน่ะ ที่จริงจำได้แต่ลืม อืม เฮ้ย ทำไมพี่เล่นแต่โรบอกในคอม คือฉันจะเล่นเกมนี้ เพราะฉันเล่นเกมอื่นไม่เป็น โอเค ฉันไหนอยู่ โอเค แค่ ผ่าน ว้าย จะถึงอยู่แล้ว เก็บแรงทำไมตอนนี้เนี่ย เก็บแรงทำไมนะตอนเนี้ย ตอนอื่นเนี่ย ตอนตายให้เก็บไม่เก็บมาเก็บตอนที่กำลังเล่นดีเหมือนกัน เนี่ย อืม เห็นไหม คอมเล่นเองได้ สาเหตุที่ฉันต้องซื้อคอมใหม่ โอ้ย คอมเนี่ย คีย์บอร์ดมันเป็นอะไรนักหนา เห็นไหมทุกคนมันจะเสียเวลาตรงนี้ ระหว่างที่รอเก็บแรง ก็ดูซิว่าเราอยู่ อุ้ยได้ยี่สิบห้าแล้ว เพิ่งเปลี่ยนถ่านเมื่อวานเอง มันก็ไม่ได้เป็นอะไรนี่หว่า เฮ้ย คีย์บอร์ดทำงานเอง ฟรีไฟเดี๋ยวค่อยอัดคลิปทีหลัง อัดคลิปโรบอกก่อน ว้าย เกือบตกไปแล้วเวลา เพราะคีย์บอร์ด โทษใคร ถ้าเราตกโทษใครไม่ได้นะ โทษคีย์บอร์ด เอ้ย โอเค สวยมวย ด่านนี้เราตกมาหลายรอบมากเลย เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม ตก อืม ก็ไม่รู้สินะ ทำไมเราถึงตก โทษเราไม่ได้ บอกแล้วโทษเราไม่ได้ โทษคีย์บอร์ด สิ่งที่เราโมโหที่สุดก็คือคีย์บอร์ด คีย์บอร์ดทำให้เราโมโห โอ้ย ดูสิ สามสิบ สามสิบ เอ้า แล้วจะกระเด้งทำไมเนี่ย กระเด้งแล้วก็ไม่ให้เข้าไปด้วยนะ โอ้ย เอ้า เห็นไหม คีย์บอร์ดทำงานเอง ขนาดกดหยุดแล้วมันยังเดินได้ อืม โอ๊ย มาหันหน้าจอเอง อืม ดี คีย์บอร์ดนี่ก็ฉลาดใช่ย่อย หันหน้าจอเองได้ เห็นไหม ดี ฉลาดตาย คีย์บอร์ดหมดประสิทธิภาพ เนี่ย แล้วก็ตก โอ้ย ฉันเหนื่อยใจกับคีย์บอร์ด จริงๆ เราไม่ ฉันเกลียดคีย์บอร์ด ฉันประกาศแค่นี้ฉันเกลียดคีย์บอร์ด คีย์บอร์ดทำให้ฉันตาย กระโดดยังกระโดดไม่เป็นเลยมั้งเนี่ย คีย์บอร์ดไร้คุณภาพ อ้าย แค่นี้ยังตกได้อ่ะ อืม คีย์บอร์ดไร้คุณภาพเลย เนี่ยมันตกตรงเนี้ยมันเป็นอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรกับตรงเนี้ยไปแต่งงานกันเลยไหม เนี่ยที่เดิม ที่เดิม ทุกคนจำไว้ที่เดิม อืม เชื่อเลย ครั้งนี้ต้องตกที่เดิม เอาฝั่งนี้บ้างดีกว่า โอ๊ย ที่เดิม เห็นไหมทุกคนที่เดิม ที่เดิม สุดยอดไปเลยทุกคน ว้าย ฉันจะทุบนี่เนี้ย แต่ก่อนมีไม่กี่ด่านเองไม่ถึงสามสิบด้วยซ้ำ มีแค่เจ็ดด่าน มันปรับมาสามสิบนี่ถามหน่อยนะด่านนี้ใครเป็นคนสร้างอยากเจอหน้าคนสร้างมากเลย มันน่าปรับให้มันง่ายกว่านี้นะมันยากไปสำหรับคนที่ฝึกเล่น ดูมันแต่ละทีดิ โอ้โหเอาไปอยู่ คือด่านนี้ง่ายอ่ะคนไว้ต้นๆนะ เฮ้ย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 ไปไงต่อ ไปไงต่ออ่ะมันไปไงต่อ มันไปไงต่อ ถามเลยนะมันไปไงต่อ โอ้ยกดกระโดดมันกดไม่ได้ใช่ไหมทุกคนได้ยินเสียงใช่ไหมกดกระโดดเมื่อกี้อืมมันไม่กระโดดให้ เขาเรียกว่าคีย์บอร์ดไร้คุณภาพ อันนี้ต้องซื้อใหม่ให้ได้ถ้าไม่ซื้อก็ต้องซื้อให้ได้ เอ้ย แป๊บนึงนะ ฮึบแค่ เสียวจัง เสียวอะไรเสียวตก มันตก ง่าย มาก เอ้ย ดาวอยู่นั่นดาว ดาวอยู่นั่นจะเทิงสักเท เก็บดาวไปซะอืม อุ้ยขนมว้ายเร็วไป ไปดูไปต้องเต็ม เต็ม เต็มเต็ม เอา มันเดี๋ยวเดี๋ยว ด่านยี่สิบเจ็ดไหนบอกด่านยี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดนี่ว่า เห็นหน้าโปรไฟล์บอกยี่สิบแปดยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด มาคอยยืนคุม มันทำอะไรก็มาคอยยืนคุม แล้วก็ด่านนี้เราก็จะค่อยๆไป พูดไม่ทันขาดคำตายอีกอะ ปรับกล้องสักนิดต้อง ทุกคนได้ยินเสียงกระโดดใช่ไหม มันไม่กระโดด แป๊บนึงนะ ไอ้ที่ลองมามาลองแขน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึง อืม ตายเถอะ ยอมตายเถอะแบบนั้น มันยากเกิน อยากเห็นหน้าคนสร้าง อยากเห็นหน้าคนสร้างด่านนี้จัง โหลด โอเค โอเค เสียงดังไปไหม โอ๊ยตาย